เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า Shiba Inu หนึ่งในเหรียญมีมที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในพื้นที่ของตลาดสกุลเงินดิจิตอลถือว่าเป็นความก้าวหน้าที่สำคัญในอีกวันเนื่องจากโทเค็นสังเกตได้เห็นถึงอัตราการเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้นจำนวนมหาศาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันของอัตราการเผาไหม้ของ meme coin ได้รับความสนใจอย่างมากในหมู่ของผู้ที่ชื่นชอบตลาดคริปโตเนื่องจากมันได้เกิดขึ้นท่ามกลางราคาที่ลดลงซึ่งสังเกตเห็นได้จากราคาของโทเค็นในขณะเดียวกันธุรกรรมการเผาไหม้ที่น่าสังเกต 4 รายการได้เกิดขึ้นในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาในขณะเดียวกันชิบะเลียมซึ่งเป็น solution layer 2 ของโทเค็น Shiba Inu ที่สร้างขึ้นบนบล็อกเชน Ethereum ได้ขับเคลื่อน utility ของ Shiba Inu ให้ก้าวไปกว่าต้นกำเนิดของเหรียญมีมตามข้อมูลของแพลตฟอร์มชิบะเบิร์นซึ่งเป็นแพลตฟอร์มติดตามธุรกรรมการเผาไหม้ของเหรียญโทเค็น Shiba Inu ได้แสดงให้เห็นข้อมูลเชิงลึกว่าชุมชน Shiba Inu ได้ปรับขนาดการชุมนุมสุดยอดใหม่ในวันนี้ในวันที่ 30 ธันวาคมในขณะที่กลุ่มนี้ได้ทำการเผาชิบะจำนวนมากถึง 14.87 ล้านชิบะในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมายิ่งไปกว่านั้นมีความสอดคล้องกับข้อมูลอัตราการเผาผลาญของชิบะได้ตรวจพบถึงการแกว่งขึ้นอย่างมากถึง 2,752.41% ซึ่งได้จุดประกายความอยากรู้อยากเห็นอย่างมากในหมู่ของเหล่าเทรดเดอร์ที่มักลงทุนในตลาด cryptocurrency แต่ในทางกลับกันแม้ว่าชุมชน Shiba Inu จะมีรายงานว่ามีการเผาชิบะจำนวนมากถึง 13.14 ล้านชิบะเมื่อวานนี้ยิ่งไปกว่านั้นท่ามกลางตำนานการเผาไหม้ขนาดมหึมาดูเหมือนว่าชิบะเลียมจะทำการยกระดับขึ้นไปอีกเช่นกันด้วยการที่ชิบะเลียมได้ทำการยกระดับ Shiba Inu ให้เหนือกว่าต้นกำเนิดของเหรียญมีมในขณะนี้เครือข่ายได้อำนวยความสะดวกให้กับ NFT Application Metaverse และการเล่นเกมโดยมีธุรกรรมมากกว่า 7.8 ล้านรายการต่อวันและยิ่งไปกว่านั้นยังมีที่อยู่กระเป๋าเงินที่ไม่ซ้ำกันมากกว่า 1.3 ล้านที่อยู่แต่อย่างไรก็ตามชิบะเลียมได้ก้าวไปสู่จุดสูงสุดใหม่และอัตราการเผาผลาญของ Shiba Inu ทำให้เกิดการเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญด้วยความเชื่อมั่นของตลาดที่โคจรรอบ Shiba Inu ดูเหมือนว่าจะพลิกผันอย่างน่าตื่นเต้นผู้ที่คลั่งไคล้คริปโตทั่วโลกดูเหมือนจะรวบรวมความคิดบวกเกี่ยวกับโทเค็น Shiba Inu ในช่วงนี้และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 1047 มีศูนย์นำหน้าอยู่ 4 ตัวต่อค่าเงิน US ดอลลาร์โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาราคาได้บวกเพิ่มขึ้นมา 0.55% ตอนนี้สัญญาณทางเทคนิคตัวชี้วัด Snapper ของเรานั้นอยู่ในโซนสีแดงบ่งบอกว่าเหรียญนั้นมีแรงขายมากกว่าแรงซื้อในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัวชี้วัด MACD เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ MACD เองได้ตัดผ่านต่ำกว่าระดับของเส้น Signal Line ซึ่งบ่งบอกว่าเหรียญนั้นยังคงตกอยู่ในเทรนขาลงในระยะสั้นในฝั่งของ Volume MACD เองล่าสุดตอนนี้ ราคาของการเทขายของตัว Shiba Inu นั้นยังคงมีมากกว่าวันก่อนหน้านี้ เรายังคงมองว่าเหรียญโทเค็น Shiba Inu นั้นยังคงตกอยู่ในเทรนขาลงในระยะสั้นต้องระมัดระวังการถูกเทขายในอนาคตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ